ค่ะ เซอร์แมทนะคะเราจะไปนี่ไงคะกำลังจะไปที่พักเราอยู่ในเมืองเซอร์แมทนะคะ แถวโรงแรมก็เดินไปดูชมวิวมีร้านค้าขายของไปดูวิวแมทเทอร์ฮอร์นจากใกล้ๆในตัวเมืองก็ได้แต่ต้องเดินไปนะคะต้องเดินจากโรงแรมไปเขาไปซื้อแหมวางแผนเลยเดินไปซื้อของเล่นนะ <laughs> เราไปทานอาหารเย็นที่เซอร์แมทเลยนะคะ เราจะเห็นความวิริยะอุตสาหะของคนสวิสมากนะคะจากภูเขาจุงฟาวนี่เป็นตัวอย่างเขาคิดได้ยังไงเขาทำได้ยังไงมันเริ่มมาจากคนเป็นนักไต่เขานะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วแรงงานที่มาสร้างทางรถไฟขึ้นจุงฟาวเนี่ยเป็นแรงงานอิตาเลียนนะ แต่วิศวกร นี่เป็นสวิสเยอรมันนะคะร่วมกันแต่แรงงานส่วนใหญ่ที่ใช้ก็คือคนอิตาเลียน นะคะ คนอิตาเลียนเขาเก่งเหมือนกันนะคะทางด้านการ แรงงาน อดทน เส้นทางนี้ก็จะสวยอย่างเงี้ยนะคะ